สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คิวนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านใดที่มีการผูกลัคนาแล้วก็อย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมในการพยากรณ์ร่วมด้วยค่ะ และหากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวอังคารค่ะ และดาวอังคารในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ยังคงมีการโคจรเดินเสิร์ชเดินเร็วนะคะ ถือว่ายังคงมีการโคจรวิปริตค่ะ อยู่ในภพเรือนวินาศแล้วเขาก็กุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ด้วย ทีนี้ตำแหน่งนี้อังคารและอาทิตย์เขาก็ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วยเช่นกันนะคะเพราะนั้นสิ่งต่างๆที่อาจจะเจอในช่วงระยะนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่าง หรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะเจอได้ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะก่อเกิดในเรื่องของความเครียดที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ หากท่านใดมีเรื่องของการเดินทางไกลต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังในจุดที่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะคะอาทิตย์ที่กุมร่วมกันเขาเป็นเจ้าเรือนการงาน แต่เขาได้ตำแหน่งนิจค่ะ กัมมะวินาศได้ตำแหน่งนิจนั่นหมายถึงว่าปัญหาจะเกิดเรื่องของการงาน อาจจะมีความลับบางอย่างต่อกัน หรือว่ามีอะไรที่ปกปิดปิดบังกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะคลุมเครือกับการที่จะเจรจาพูดคุยกัน ปัญหามักจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีในเรื่องของความคิดมากได้อยู่เสมอค่ะ เพราะว่าดูจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดมาอยู่ในภพเรือนอริของท่านด้วยนะคะ เพราะนั้นปัญหาก็มักจะมาหลายทางด้วยกันค่ะ ในช่วงระยะนี้นะคะ มองว่าชาวลัคนาราศีพิจิกมักจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับบริวารต่างๆ หรือว่าบุตรหลานของท่านคนที่ท่านต้องดูแลนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะมีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของการเงินที่จะต้องคอย support ค่ะ แต่ในทิศทางตรงข้ามนะคะ เมื่อดาวเขาเล็งกันอยู่ในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นดาวที่มีสิ่งดีๆส่งเสริมด้วยเช่นกัน เพราะว่าพฤหัสในตำแหน่งนี้เขาได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคราชาโชคในภพเรือนอริหมายถึงเรื่องของโชคลาภมาพร้อมปัญหามาพร้อมการเริ่มต้น พร้อมกับอะไรที่เป็นบททดสอบ หรือใครที่คิดกู้ยืมต่างๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ หรือว่านำสินทรัพย์ไปแปลสภาพเป็นทุนต่างๆเหล่านี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่าดาวพฤหัสในรอบของปีนั้น ได้จรมาเป็นตำแหน่งใด หากเป็นตำแหน่งกาลีจร กาลกินีจร หรือดาวราหูจรมาเป็นตำแหน่งกาลีจร ก็จะกระทบตามความหมายณรอบปีนั้นด้วยเช่นกันค่ะ เพราะนั้นการพยากรณ์นี้จึงมีความผันแปรไปตามแต่ละรายบุคคลนั่นเองค่ะ และช่วงระยะต้นเดือนท่านจะมีความเครียดขึ้นเยอะ ท่านจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับภาวะอารมณ์ แต่มีความจำเป็นที่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการกดอารมณ์ไม่แสดงออกให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นค่ะ ความลับบางอย่างที่คนอื่นรู้เรื่องของท่านเกี่ยวข้องกับการงาน อาจจะมาเป็นปัญหาได้ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง เพราะว่าอาทิตย์เขาเป็นเจ้าเรือนการงาน เมื่อเขามากุมร่วมกับดาวตัวตนอยู่ในภพวินาศ มีคนกำลังแอบนินทาท่านอยู่ มีคนกำลังพูดจาไม่ดีถึงท่านอยู่ ระมัดระวังในการวางตัวของท่านด้วยช่วงระยะนี้นะคะ ทีนี้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนอังคารเขายกมาทับลัคนาของท่าน ก็ถือเป็นจุดที่พินทุบาทนะคะ แล้ว สิบเจ็ด อาทิตย์ตามมาก็พินทุบาทด้วยเช่นกัน แต่เราพูดถึงดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาก่อน เขาเป็นเจ้าเรือนการงาน เพราะนั้นช่วงนี้งานเข้ามาเยอะ งานเข้ามาดีนะคะ อาทิตย์กับพุธเนี่ย ซึ่งพุธเขาอยู่ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาถึง สอง ตุลา พุธมีการโคจรเดินมนนะคะ หรือว่าอาจจะหยุดนิ่งก็เหมือนกับว่า ตัวท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ เพราะว่าพุธเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ พุธเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง แต่ว่าจะมีการพูดคุยกัน จะมีการเจรจาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงาน จะมีการแก้ไขปัญหากับท่านแล้วก็เพื่อนร่วมงานคู่ค้าหุ้นส่วนของท่านนะคะทีนี้มาดูตำแหน่งอังคารกับพุธเมื่อกุมร่วมกัน เขาทับลัคนา แต่อังคารมาได้ตำแหน่งเกษตร ระยะนี้ท่านจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ แต่ภาวะอารมณ์ค่อนข้างจะใจร้อน พูดอะไรตามอำเภอใจหรือว่าคิดแล้วก็พูดเลย เพราะว่าลักษณะของดาวอังคาร เขาเป็นดาวที่เรียกว่า มีความใจร้อน เป็นดาวของ เรื่องของสงครามเหล่านี้นะคะ ถ้าเทียบกับ ความหมายของดาวอังคารนะคะ ทีนี้ดาวพุธเป็นลักษณะของการเจรจา เมื่อเขากุมร่วมกัน ความกล้าที่จะคิดกล้าที่จะพูด จะส่งผลดีกับท่านนะคะ ถึงแม้จะเป็นจุดที่พินทุบาท เพราะว่าอังคารเขาเกษตร ทีนี้ท่านจะพูดในเรื่องราวของผลประโยชน์ตัวท่านได้มากขึ้น หรือเรียกง่ายๆว่าช่วงระยะหลังจากกลางเดือนไปแล้ว ท่านจะมีในเรื่องของการวางแผนบางอย่าง แล้วก็เจรจาสื่อสารบางสิ่งบางอย่างให้เกิดไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ และมาดูดาวที่เขาเล็งลัคนาของท่านอยู่นะคะ คือดาวมฤตยูและดาวพระเกตนั่นเองค่ะ ช่วงนี้มีกิจกรรมต่างๆ ใครที่มี การค้ากับ partner หุ้นส่วน หรือว่าทำงานกับคู่ครองคนรักต่างๆ จะมีทั้งปัญหามีอะไรให้ต้องลุ้นระทึกได้ตลอดเวลาค่ะ หรือว่าจะมีเรื่องของการงานเข้ามาทำอะไรเกี่ยวข้องร่วมกันค่ะ อังคารเมื่อเขาเล็งกับตำแหน่งดาวเกต ดาวมฤตยูก็จะมีความขัดแย้งกันบ้าง แต่เนื่องจากอังคารเขาแข็งแรงก็จะทำให้ท่านผ่านพ้นภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างแกว่งมาจากก่อนหน้านี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างจะอารมณ์นิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ระวังเรื่องของการโต้แย้งโต้เถียง แล้วก็เรื่องสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ขัดแย้งกันเรื่องการงานนะคะ ใช้สติปัญญาให้ดี ใช้ในเรื่องของกำลังของดวงดาวที่มาส่งเสริมท่านให้ดี ช่วงระยะนี้ท่านจะเป็นนักแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นั่นเองค่ะ และมาดูดาวพุธนะคะ ดาวพุธในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเขาจะยกมาสู่ราศีธนูอยู่ในภพการเงินของท่านค่ะ และดาวพุธระยะนี้ก็ถือว่าเขาได้ตำแหน่งประเกษตร เขาอยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเอง มรณะกดุมภะมีเกณฑ์ได้เงินเก่า มีเกณฑ์ได้เงินจากการทำอะไรเป็นทีม การต่อสู้การแก้ปัญหา การทำงานไปพร้อมๆกับการที่จะต้องเจอปัญหาคละเคล้ากันไป เพราะเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพอริ เป็นราชาโชค ทำงานเป็นทีม ทำงานจากการร่วมส่งเสริมกันกับบริวารบุตรหลาน เป็นลักษณะของการเอื้อต่อกันผลประโยชน์ต่างตอบแทน และท่านมักจะเลี่ยงไม่ได้นะคะ ในช่วงระยะนี้จากการที่ทำงานแล้วได้ผลประโยชน์จากเขาอีกทีหนึ่ง แล้วจะต้องเอาเงินนั้นกลับไปดูแลเขาอีกทีหนึ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าบริวารบุตรหลานก็อาจจะทำเรื่องเดือดร้อนมาให้พร้อมๆกับมีช่องทางดีๆให้กับตัวท่านนั่นเองนะคะ และมาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์กันนะคะ ดาวพระศุกร์ของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพลาภะ แล้วเล็งกับราหู ราหูซึ่งอยู่ในภพปุตตะ แสดงว่าช่วงระยะนี้มีบริวารบางคน หรือว่าอาจจะเป็นบุตรหลานของท่าน อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ทำให้เป็นเหตุต้องเสียทรัพย์ หรืออย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความของใครนะคะ แต่ศุกร์ตำแหน่งนี้เขาก็โยกสาม ถึงแม้จะโยกหลังในตำราก็ไม่ได้บอกว่าโยกหน้าหรือว่าโยกหลังนะคะ ก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ หมายถึงเหมือนดั่งดอกบัว ก็คือท่านจะมีเสน่ห์ มีการเงินเข้ามาดี มีเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ เข้ามาดีนั่นเองค่ะ แล้วก็คู่ค้าหุ้นส่วนก็จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีความรัก หรือจะมีความรักซ้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าภพเรือนนี้เป็นปุตตะของปัตตนินั่นเองค่ะ หมายถึงความรักที่มักจะเกิดขึ้นมาใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็ต้องระวังในจุดนี้เสน่ห์ของท่านจะทำให้ท่านได้พบเจอกับคนหน้าใหม่ ใครใหม่ๆ ลักษณะเหล่านี้ แล้วอาจจะมาเป็นปัญหาปวดหัวในเรื่องความรักภายหลังได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูดาวพฤหัสอีกครั้งนะคะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงิน เมื่อผูกลัคนาแล้วย้อนกลับไปดูค่ะ ในทักษาจรรอบปีนั้น พฤหัสเป็นกาลกินีจรหรือไม่ หรือพฤหัสได้ตำแหน่งใด หากพฤหัสได้ตำแหน่งดี ได้ตำแหน่งมนตรี สีเดชต่างๆเหล่านี้ ก็มักจะมีคนช่วยเหลือ มีเรื่องการเงิน มีเรื่องชื่อเสียงเข้ามา กับการต่อสู้กับการไฟท์ มีการเริ่มต้นใหม่ หรือมีเกณฑ์กับการกู้ยืม การเปลี่ยนแปลง การแปลสภาพสินทรัพย์เป็นทุน หรือการสร้างสิ่งใหม่ มีเกณฑ์ในเรื่องการเงินอันดีค่ะ ในช่วงระยะนี้นะคะ แล้วก็บริวารก็ยังคงส่งเสริม ถึงแม้จะต้องเป็นจุดที่อาจจะต้องเสริมเพิ่มทักษะ เพราะดาวมาอยู่ในทุสถานภพนั่นเองค่ะ ก็อย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครมากนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งราหูค่ะ ราหูตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นราหูจำศีล เพราะอยู่ในบ้านดาวพฤหัส เมื่อใดก็ตามที่ราหูมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ทำผิดแล้วมักจะโดนลงโทษตักเตือน นั่นหมายถึงอะไร ราหูค่อนข้างสงบค่ะ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุปุตตะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะนำบ้านไปแปลเป็นเรื่องของการลงทุนใหม่ หรือว่าไปแปลเป็นทุนก็ได้ หรือว่าคนในบ้านมาร่วมส่งเสริม จะมีคนในบ้านที่เป็นบริวารอายุน้อยกว่ามาร่วมทำการงานร่วมด้วยค่ะ มาร่วมฝ่าฟันอุปสรรคร่วมด้วยกับท่านนะคะ แต่จุดนี้ก็ยังเป็นจุดที่อาจจะเป็นปัญหาได้ในช่วงระยะนี้ก็เหมือนอย่างที่บอกค่ะ ราหูเข้าเล็งกับดาวศุกร์ คู่นี้เป็นดาวที่ทำให้ลุ่มหลงได้ เป็นดาวที่อาจจะเข้ามาหลอกล่อกันได้ลักษณะเหล่านี้นะคะ ย้อนกลับไปดูราหูด้วยว่าได้ตำแหน่งใดในทักษาจรนะคะ บริวารของท่านมักเข้ามาหวังผลประโยชน์ แต่จะเป็นบางคนเพราะว่ายังมีบริวารที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคกับตัวท่านอยู่นั่นเองค่ะ มาย้อนดูดาวเสาร์กันนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะ มาอยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งเกษตรเรือนที่สองถือว่าเป็นบ้านของเขาในอดีตค่ะ เสาร์เป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะหมายถึงเรื่องของการสื่อสารการพบปะการแลกเปลี่ยน การเจรจาการพูดคุย หรือว่าเพื่อนฝูงมิตรสหายมักเข้ามาร่วมส่งเสริมความมั่นคง ท่านใดที่อยู่ในวัยของการศึกษามักจะเรียนรู้อะไรได้ดี แต่กำลังของดาวเสาร์จะให้คุณดีสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ปีไปแล้วนะคะแล้วก็มักจะมีคุณในเรื่องของการให้ท่านรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รู้จักที่จะใช้ความอดทนของท่านได้ดีค่ะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของความตรงไปตรงมาสำหรับดาวพระเสาร์นะคะ ท่านรู้จักเก็บออมมากขึ้น แล้วก็สามารถนำประสบการณ์ชีวิตเก่าๆเข้ามาปรับใช้กับเรื่องสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น ทำให้รอดพ้นจากเรื่องของการทำอะไรที่ให้เกิดความมั่นคงใหม่อีกครั้ง ท่านจะระมัดระวังตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดวงดาวสามดวงมีการปริวัติเกษตรกันก็คือดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสในลักษณะแบบนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในการที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวอีกครั้งนะคะในการที่จะสร้างสินทรัพย์ใหม่หรือว่าในการที่จะต่อยอดธุรกิจของท่านค่ะท่านใดที่หวังกู้ยืมก็อย่าลืมนะคะเมื่อดาวราหูยกออกมาแล้วก็มีเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสจะให้คุณในด้านของการเป็นหนี้แล้วก่อเกิดโชคคือได้เงินนั้นมาลงทุนก็ต้องดำเนินการทุกอย่างไปด้วยความระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดวงดาวในดีมีเสียในเสียมีดีจะไม่ได้มีดีทั้งหมดนะคะต้องดูว่าเขามาอยู่ในภพใดเขาเป็นเจ้าเรือนใดก็จะส่งผลทั้งสิ้นค่ะ ทีนี้นะคะมาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์และศุกร์ก็ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักเรื่องเงินทองด้วยศุกร์มาอยู่ในภพลาภะลาภะคือปุตตะของปัตตนิมีเกณฑ์พบรักใหม่ๆเขาเล็งกับราหูซึ่งอยู่ในภพปุตตะราหูทำให้ลุ่มหลงมัวเมา แล้วไปอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสแบบนี้ต้องบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านมักจะมีอะไรใหม่ความรักใหม่มีเด็กๆมาชอบพอหรือว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งใหม่เกิดขึ้นมีรักซ้อนเกิดขึ้นท่านจะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษในทันทีนะคะให้ระมัดระวังในข้อนี้ด้วยส่วนคนโสดนะคะมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ที่มีฐานะดีนั่นเองค่ะเพียงแต่ช่วงระยะนี้คาดว่าท่านมักจะปิดตัวเองเก็บตัวเองเพราะว่าดาวตัวตนช่วงต้นเดือนมาอยู่ในภพวินาศนั่นเองค่ะหลังจากกลางเดือนไปแล้วสถานการณ์ต่างๆจะทุเลาเบาบางขึ้นและตัวท่านเองก็มักจะมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชอบพอค่ะเพียงแต่ต้องระมัดระวังนะคะโดนหลอกในโลกโซเชียลโลกออนไลน์อะไรที่เป็นความคาดหวังใหม่ๆต่างๆเหล่านี้ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องความรักได้และดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระตุ้นอยู่ในภพเรือนปัตตนิช่วงนี้กระสับกระส่ายในเรื่องของความรักช่วงนี้ดิ้นรนค้นหาอยากมีรักที่แปลกแหวกแนวอยากมีอะไรใหม่กระตุ้นให้เจ้าชะตารู้สึกแบบนั้นนะคะเพราะว่าจุดนี้มาอยู่ในภพปัตตนิมีคู่ที่อาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ ยากที่จะเข้าถึงเรียกว่าอย่างนี้นะคะเพราะว่าเกตกุมร่วมกับมฤตยูเล็งลัคนาจะทำให้มีทั้งเรื่องของความสัมพันธ์อันลึกซึ้งหรือสิ่งต่างๆที่จะทำให้ท่านนั้นเผลอตัวเผลอใจไปมีอะไรได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ แต่ก็ถือว่าดาวตัวตนหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วเข้มแข็งนะคะเพราะนั้นเขาเล็งกับภพเรือนนี้ก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมีสิ่งต่างๆที่จะทำให้ตัวท่านนั้นรู้จักที่จะบริหารจัดการได้แต่ช่วงระยะนี้เขาก็กุมร่วมกับดาวคู่ศัตรูระมัดระวังเรื่องคำพูดการเจรจาพูดจาให้อ่อนหวานลงนิดนึงถึงแม้ดาวตัวตนจะเข้มแข็งแต่ว่าลดความเร็วลงนะคะของสิ่งต่างๆที่จะทำให้ท่านตัดสินใจอะไรง่ายๆปุบปับเหมือนอย่าง อยากคบคนนี้ อยากเลิกคนนี้ อยากไปตรงนั้น เพราะว่าดาวตัวตนมีการโคจรเดินเสริฐเกษตรด้วยมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องต่างๆที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดกับตัวท่านเองนั่นแหละ เพราะว่าอังคารอาทิตย์ อังคารพุธเขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันนั่นเอง พูดแรงมั่นใจในตัวเองสูง เจรจาอะไรเอาแต่ใจตัวเองลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สำหรับคนโสดก็ดูให้ดีความรักที่อาจจะโดนหลอกจากโซเชียลจากออนไลน์ต่างๆได้ เด็กอาจจะมาหลอกนะคะ เพราะว่าพอเล็งกับภพปุตตะราหูเข้ามาเล็งเขาเป็นดาวที่เรียกว่ากู่ไม่กลับนะคะ ประมาณอย่างนี้ประมาณว่าหลงรักลุ่มหลงนะคะ ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้น มีคู่อยู่แล้วมีคนที่คบกันอยู่แล้ว แล้วเกิดไปชอบพอกับใคร หรือว่าเกิดไปเผลอปันใจให้ใครปัญหาต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็คนละหนึ่งแชร์กันด้วยให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่าง และท่านใดสนใจที่จะร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร บริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ขอบพระคุณอย่างมากค่ะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สวัสดีค่ะ